EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกัน ปฏิบัติการปอยเปตเริ่มแล้วความวินาศสันตโลของบ่อนฮุนเซนกำลังจะมาเยือนงานใหญ่ระดับโลกล่าสุดสหภาพยุโรปจัดหาภาพดาวเทียมลงมาตรวจสอบการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาอัปเดตล่าสุดสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังมีพื้นที่สีแดงอยู่ 4 จุดเขมรระดมยิง BM 21 ใส่ไทยมากกว่า 120 นัดกองทัพเรือยังเข้มงวดในพื้นที่อาณาเขตทางทะเล 12 ไมล์รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปสถานการณ์ก็ยังคงตรึงเครียดอยู่ท่านผู้ชมครับไม่เพียงแค่ตามแนวชายแดนไทยเท่านั้นนะครับตอนนี้เองเนี่ยโอ้โหทางฝั่งของสหรัฐกับจีนก็ยังคงประทุกันอย่างต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะฮะทางฝั่งของสหรัฐเองล่าสุดนี้นะครับจากสื่อของรอยเตอร์ออกมายืนยันนะครับว่ามีการขายอาวุธให้กับไต้หวันนะฮะท่านผู้ชมครับงานนี้จีนเนี่ยจะอยู่ยังไงหลังจากที่ล่าสุดจีนนะครับจะขอมาเป็นทูตไกล่เกลี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเป็นการตอบโต้กันทันควันกันเลยทีเดียวไปดูสื่อที่เกี่ยวข้องกับไทยของเรากันหน่อยท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้สื่อโลกออกมาชื่นชมไทยของเราอย่างเป็นทางการสื่อใหญ่อย่าง Wall Street ท่านผู้ชมครับออกมาพูดถึงข่าวแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับไม่ได้มีเพียงแค่มิติทางทหารในการสู้รบตามแนวชายแดนแต่เพียงเท่านั้นแต่ยังมีการปฏิบัติการทำลายในเครือข่ายของ Scam Army ระดับโลกสื่อโลกเขาชื่นชมเรานะครับในเรื่องของการทำลายฐานสแกมเมอร์ของเขมรท่านผู้ชมครับตามรายงานข่าวระบุชัดนะครับว่ากองทัพไทยได้ปฏิบัติการโจมตีอาคารคาสิโนและโรงแรมซึ่งถูกดัดแปลงเป็นฐานปฏิบัติการของเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติที่หลอกลวงเหยื่อจำนวนมากรวมถึงพลเมืองสหรัฐอเมริกาในวันที่ 14 ธันวาคมปี 2568 ที่ผ่านมากองทัพไทยได้ทำลายเป้าหมายลักษณะนี้แล้วไม่น้อยกว่า 6 แห่งสิ่งสำคัญในจำนวนนั้นมีอย่างน้อย 2 อาคารหลักคือรีสอร์ทและโรงแรมคาสิโนซึ่งถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรทางการเงินและยึดทรัพย์เจ้าของบ่อนไปก่อนหน้านั้นและจากนี้มีการพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจสแกมเมอร์ที่หลอกลวงชาวอเมริกันมาอย่างยาวนานนี่จึงอธิบายได้ว่าเหตุผลใดหลายประเทศแม้จะเรียกร้องให้หยุดยิงแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆที่เป็นรูปธรรมต่อไทยรวมถึงท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ดูเหมือนปรามตามมารยาทในฐานะของผู้สนับสนุนสันติเพราะในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่รัฐบาลและกองทัพไทยกำลังทำอยู่ไม่ใช่การขยายสงครามนี่คือการตัดรากอาชญากรรมข้ามชาติและช่วยปกป้องประชาชนทั่วโลกจากเครือข่ายโจรสแกมเมอร์ท่านผู้ชมครับสื่อของสหรัฐอเมริกาครับอย่าง The Wall Street Journal นะครับได้ออกมาพูดถึงนะครับกองทัพไทยของเราแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงจริงๆนะครับเราก็พูดกันตามแนวรบนะฮะว่าเราเองมีการอัปเดตสถานการณ์กันอย่างไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะครับที่ ทางฝั่งของโลกเขาเห็นนี่ก็คือไทยกำลังปกป้องโลกอยู่นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่คือความสุดยอดของกองทัพไทยของเรานะครับแม่ยังเหลืออีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นลังใหญ่จริงๆของเขมรเลยก็คือปอยเปตท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี้มีความเคลื่อนไหวทางปอยเปตนะฮะท่านผู้ชมครับชาวบ้านนี่เริ่มออกมาชี้เป้าแล้วว่ากองกำลังของเขมรนะครับเข้าไปประจำการบนตึกนะครับตามแหล่งสแกมเมอร์แล้วก็คาสิโนต่างๆแล้วในตอนนี้ที่ปอยเปตและล่าสุดตามรายงานที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับมีการทิ้งระเบิดนะครับบนเส้นทางศาลยายเมาส์นะครับห่างจากปอยเปต 2-3 กิโลท่านผู้ชมครับ สังเกตดูจับตากันต่อนะครับความวินาศสันตโรของปอยเปตกำลังจะมาถึงแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะมีการตัดเส้นทางลำเลียงแล้วนะฮะในตอนนี้
ឆេអូកអូកន្លែងណាទៅតកំអូយឆេអូកអូកន្លែងណាទៅតកំ។
นี่แหละฮะปอยเปตเริ่มจะวินาศสันตโลกันแล้วท่านผู้ชมครับจับตากันต่อครับและตามรายงานของข่าวกรองท่านผู้ชมครับทางฝั่งของทุนเทานะครับได้มีการจ้างทหารรับจ้างนะครับท่านผู้ชมครับเข้ามาอารักขาฐานสแกมเมอร์นะครับแล้วก็ยังคงสนับสนุนกองทัพกัมพูชาในการสู้รบอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือชัดมากนะครับว่าทุนเทานะครับจ้างทหารรับจ้างเข้ามาสู้รบนะครับเพื่อต่อต้านรักษาฐานสแกมเมอร์ของเขมรเอาไว้นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ จะต้องนะครับตามกันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูรายงานของกองทัพบกท่านผู้ชมครับที่ออกมารายงานล่าสุดเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาท่านผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้ยังพบมี4พื้นที่ที่เป็นจุดสีแดงนะครับอย่างว่าแล้วฮะท่านผู้ชมครับไม่หมดสักทีนะครับสำหรับเงินเทาที่ซื้อกระสุนมาสนับสนุนให้กับทางฝั่งของเขมรนะครับ ซึ่งล่าสุดศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2ก็ออกมาสรุปแล้วนะครับกับเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนประจำวันที่18ธันวาคมปี2568เวลา 12 นาฬิกานะครับท่านผู้ชมไปฟังกัน
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์การรบปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2568 เวลา 12 นาฬิกา ในแต่ละพื้นที่เพื่อกรุณาทราบดังนี้ พื้นที่ช่องอานม้า ฝ่ายเราปฏิบัติการเชิงรุกตามแผน ฝ่ายกัมพูชาละทิ้งพื้นที่ปัจจุบันทำการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ณที่หมายบริเวณขอบหน้าผา พื้นที่โดนตรวน ซำแต สัตโสม พนมประสิทธิโส ช่องตาเท่า ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ตลอดทั้งวัน ฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็กและปืนใหญ่ ยิงต่อต้านปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชา พื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเลีย มีการปะทะเป็นระยะฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดรถถังโดรนทิ้งระเบิดและโดรนพลีชีพ FPV โจมตีฝ่ายเราโดยฝ่ายเราได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายและปฏิบัติตามแผนอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพรานยาวพรานหิน8ก้อนมีการปะทะกันอย่างหนาแน่นฝ่ายกัมพูชาพยายามเข้าตีเพื่อยึดคืนพื้นที่มีการใช้โดรนทิ้งระเบิดโดรนพลีชีพ FPV ต่อกำลังฝ่ายเรากำลังพลฝ่ายเราปลอดภัย พื้นที่ช่องคลาขมุมฝ่ายเราทำการยึดครองพื้นที่ได้เพิ่มเติมและกำลังปฏิบัติตามแผนปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดระเบียบพื้นที่ใหม่ พื้นที่ช่องกลางตาเมือนตาควายบริเวณเนิน350มีการรบปะทะกันอย่างต่อเนื่องฝ่ายเราระดมยิงอย่างหนักทำให้กำลังพลที่เพิ่มเติมเข้ามากว่า160นายไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ในส่วนกำลังพลที่ประจำการอยู่เดิมมีความอ่อนล้าขาดน้ำและมีรายงานว่าอาจต้านทานไม่ไหวขอให้หน่วยเหนือยิงสนับสนุนในทันที และบางจุดได้สั่งการให้กำลังพลถอนตัวไปด้านล่างทำให้การต่อต้านฝ่ายเราในห้วงเวลาเบาบาง หน่วยรถถังของกัมพูชามีการสั่งการว่าห้ามเคลื่อนย้ายหากไม่มีคำสั่ง ฝ่ายกัมพูชาอาจต้องการใช้เพื่อยิงสกัดกั้นในภารกิจคุ้มครองกำลังที่กำลังถอนตัว เรื่องสำคัญอื่นๆหน่วยเฉพาะกิจที่ 3 กองกำลังสุรนารีร่วมกับสถานีตำรวจภูธร ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษได้ปิดล้อมตรวจค้นชุมชนบริเวณพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำเนื่องจากมีคำสั่งของอำเภอภูสิงห์ให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแต่ยังคงมีประชาชนพักอาศัยอยู่บริเวณชุมชนตลาดเมืองใหม่ช่องสงำ และคาดว่าจะมีประชาชนชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ จึงร่วมกันเข้าตรวจค้นโกดังสินค้าตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ พบชายสัญชาติไทยกับภรรยาสัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของ ผลจากการตรวจค้นพบเงินสดจำนวน 11,031,000 บาทเศษ และทองรูปพรรณ 33 รายการ โดยเจ้าตัวอ้างว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการค้าขายสินค้าในพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำ เจ้าพนักงานได้ทำการอายัดเงินเพื่อตรวจสอบ และให้เจ้าตัวนำหลักฐานการค้าขายมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ขอแจ้งเตือนประชาชนและทหารทุกนายงดการไลฟ์สดงดโพสต์และงดแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหารรวมถึงสถานการณ์ในพื้นที่การรบทั้งที่เป็นภาพคลิปวิดีโอบทสนทนาหรือข้อมูลอื่นๆที่ยังไม่ผ่านการกลั่นกรองจากหน่วยงานเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลและเพื่อไม่เปิดช่องให้ข้อมูลด้านยุทธการรั่วไหล การปฏิบัติตามมาตรการนี้คือการป้องกันชีวิตของเพื่อนทหารในแนวหน้า และรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ของชาติ ขอบคุณครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเป็นรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2นะครับประจำวันที่18ธันวาคมปี2568เวลา 12 นาฬิกาครับการแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับเขมรพยายามยื้อฮะดึงเวลาท่านผู้ชม ถ้าเป็นการรบแบบนี้คือการดึงเวลาอย่างชัดเจนนะครับ ยิ่งมันดึงเวลาได้มากเท่าไหร่เราก็มีความเสียหายมากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะในหลายๆจุดนะครับถ้าไม่ได้ลงมืออย่างหนักหน่วงเด็ดขาดท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าประชาชนก็ยังคงไม่ปลอดภัยตามแนวชายแดนนะครับตราบใดที่ทหารยังไม่ผลักดันทหารเขมรเข้าไปในเขตพื้นที่ของกัมพูชานะครับอย่างที่เสหลายๆท่านนะฮะอดีตทหารหลายๆท่านเนี่ยได้ออกมาเสนอบอกว่าให้บุกดันเข้าไปอีกนะครับสัก10กิโลหรือ20กิโลนะครับเพื่อนะครับป้องกันการยิงนะเข้ามาที่ประชาชนถ้าเราไปหยุดตามแนวชายแดนตามแผนที่1:50,000เนี่ยนะครับเชื่อว่าไม่จบง่ายๆ นะฮะในศึกในครั้งนี้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะผลักดันเขมรได้จริง ถ้าอยากจะผลักดันเขมรได้จริงจะต้องรุกคืบเข้าไปนะครับในแผ่นดินเขมรนะฮะสัก10กิโลหรือ20กิโลมันถึงจะกำราบนะเขมรได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของผมแต่เพียงฝั่งเดียวนะครับเสทหารอดีตทหารต่างๆก็พูดไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยเริ่มทำไปแล้วท่านผู้ชมครับในการขยายอาณาเขตนะครับออกไป12ไมล์ทะเลท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณวัฒนานานุ่วมนะครับนักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารได้ออกมาเปิดเผยคลิปนะครับของเอกธาดาวุฒิทัศพิทักษ์กุลนะฮะท่านผู้ชมครับเสนาธิการทหารเรือครับที่ได้ออกมาชี้แจงล่าสุดนี้นะครับว่ามีการประกาศเข้มงวดในพื้นที่ทะเลอาณาเขต12ไมล์ทะเลนะฮะท่านผู้ชมครับขออนุญาตพี่เล็กวัฒนานานุ่วมนะครับใช้คลิปวิดีโอเพื่อความเข้าใจของประชาชนนะครับที่จะได้รับทราบข่าวสารจากทางตรงนะครับ
แล้วนะครับ ในพื้นที่จันทบุรีและตราด และในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ในการประชุมสภากลาโหม ซึ่งอยู่ในอำนาจของกลาโหมนะจะประกาศเขต พื้นที่ควบคุมเพิ่มเติมในจังหวัดชายทะเล นอกเหนือจากจันทบุรีและตราดเพื่อให้เราสามารถที่จะกักสินค้าหรือควบคุมสินค้ายุทธปัจจัยที่จะประกาศในวันนี้เช่นกัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ก็จะมีประจวบ
ในพื้นที่จังหวัดที่อยู่ริมทะเลทั้งหมด ทางด้านอ่าวไทย
12 ไมล์ทะเล
ประกาศเขตออกไปอีก12ไมล์ทะเลครับ เขาเรียกพื้นที่ควบคุมที่กระทรวงกลาโหมประกาศ
ทะเลอาณาเขต
ใช่12ไมล์12ไมล์จากเส้นฐานก็คือ